สวัสดีค่ะ น้องป้องปายสุผู้สุคนพบพ้อกับยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ยายต่อมมาสินึ่งปลาพี่น้องนึ่งปลาค่อ ปลาเพิ่นอันไปเฮ็ดจันได้เพิ่นมาขายให้ จักบาทก็ หกสิบบาทค่ะพี่น้อง สามตัว หนึ่งสองตัว ไว้ต้มตัวหนึ่ง เก็บผักแค่เก็บผักเขียขึ้นมาใส่อยู่ ถ้าพี่น้องเข้าไปเบิ่งกันเลยจ้าสุกไป มากินข้าวแลงกับยายต่อมเด้อจ้าหนึ่งปลาคอใส่ผักแค่ใส่ผักเขีย ตำแจ่วพริกตำแจ่วพริกส้มจ้า ตำแจ่วพริกส้มใส่บักนาวคือเก่าค่ะพี่น้อง ใส่กระเทียมสองกีบจ้า หาหมองตั้งกล้องบ่ได้ค่ะพี่น้อง <laughs> มือจับกะสั่นเนาะเสถียร ตำลูกปุ๊กเป๊กได้สองสามบาทนี่แหละจ้ะพี่น้องมาทันได้นั่นแล้วอยู่ ตำแจ่วพริกส้มพริกแดงพริก ดิบใส่กัน กับหนึ่งปลาหนึ่งปลาใส่ผักแค่ใส่ผักเขียคือเนื้อผักเขีย ดีซี่หาหน่วยนี่แหละอันปลาแล้วให้ผสมกัน ถั่วฝักยาว ตำแจ่วกิน กับหนึ่งปลา หนึ่งปลาค่อจ้ะ แล้วเรียบเรียบร้อยจ้ะ ตักขึ้นใส่ถ้วยบีบน้ำบักนาวใส่จ้า น้ำปลาจวกจวกใส่กระแซบแล้วค่ะพี่น้อง เนื้อปลาแกะเนื้อปลาลงใส่กระจำ แซ่บตัวมาเลยค่ะมากินน้ำยายต่อมจุ่มแพ้แซ่บเป็นบ้านจ้ะพี่น้อง เนื้อปลาสุกไปค่ะพี่น้อง อันนี้ขาจักหัวมือนั่นละแบ่งไว้มือนั่นละค่ะพี่น้อง บ่ได้แกง <coughs> ต่อมกันเลยไม่อุ่นใส่หวดน้ำกัน เบิ่งดูล่ะพี่น้อง บ่แม่นยายต่อมลงเอาบักนาวลงในนี่เลย หนึ่งปลาแม่หนึ่งปลาแล้วก็อุ่นขาจักหัว โอ้แกงผักหวานก็มีติ มีซึ้งค่ะพี่น้องมีแต่หวดก็ได้หนึ่งทับกันไปหมด ขาจากหัวก็เพิ่ง คิดพ่อลูกบอกเอามาใส่ที่หลังที่ ที่จริงไว้ข้างล่างก็สิดีเด้เนาะพี่น้องเนาะ ปลา ปลาไว้ข้างเทิงขาจักไว้ข้างล่างจังซี่ มาจิ้มน้ำจิ้มกระเทียม ตำพริก สด เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ปรุงได้แล้วค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะแซ่บๆน้ำกับยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆเด้อค่ะพี่น้อง ฝากชมช่องน้อยๆเด้อค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า เด้อค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะค่ะเนาะ จิ๋ว เสร็จแล้วค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะเด้อเสร็จแล้วจ้าตำแจ่วบักพริก สดใส่ กระเทียม
ฮัลโหล
น้ำปลาบักนาวจ้ามาค่ะแซ่บๆน้ำกันยายต่อมเด้อจ้า
กินยัง กินยา
มาเด้อมาเด้อ
กินหม่ำ กินหม่ำเด็กนี่กูย่าน ท้องเสีย
ยันท้องเสียเนาะหม่ำดิบอ่ะกินก็กินสุก
อืม มาแล้วเอายามาให้แล้วหัวจะหอด หอด หอด หอดบริเวณลูก
ยาอัน ขาเชื้อมันก็เซาท้องเสีย มามา
นะฮะ ไม่ได้แวะบ้านไม่ได้แวะบ้านพาให้กินหมดเป็นโลกละ แต่ อืมพี่หลอกนี่ พี่หลอกลองรับดูลองเว้ากับกูดู ลองดูลองรับเว้ากับกูดู
<laughs> พักกันเอาเป็นตัวดิมตัวแดนนะปีดอก
เอาก็ก้อยโทรไปหามันมันก็โชว์กล้องให้เบิ่งอยู่เนาะ
ก็
มึงลองรับดูมึงรับพอสิรับแล้วมันวาง
ไม่ใช่เลยเนาะ
อยู่บ้านมึงเสีย มึงโทษยาวกูใส่มึงเบิ่ง
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อจ้ามาเด้อนิดเอ้ย
แมน ปะคอ กูย่างลงไปวางหลังบ้านมึงเลย มึงเบิ่งลูกสายอยากกินน้ำ มื้ออื่นเขาไปชุมแพ
เอาล่ะจ้าพี่น้องคลิปนี้ยายต่อมก็ขอฝากไว้เท่านี้เด้อค่ะ
เด้อ วัน วันที่สิบ
คลิปหน้าพอกันใหม่ค่ะพี่น้อง
ไปน้ำหนาว สวนน้ำไปน้ำหนาวมั้ง
สวัสดีค่ะ
ลงมายุบแด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมในเด้อค่ะพี่น้อง
โอ้หมกปลาซิวเป็นแซ่บมาก
ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ
เจ้าห้อง